สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกันเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ขนมมีรถเก๋งมาแนะนำนะคะ รถบ้านแท้แน่นอนนะคะ เป็น chevrolet cruze สีขาวปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ น้ำมันเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สนะคะ รถบ้านแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รถสวยพร้อมใช้งานต่อได้ทันทีนะคะ เครื่องยนต์น้ำมันเบนซินล้วน รถสวยน่าใช้มากเลยค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีดำ เบาะหนังทำความสะอาดง่าย นั่งสบายกว้างขวางไม่อึดอัดนะคะ ขับขี่ทางไกลได้สบายหายห่วงสวยสะอาดไม่ทรุดไม่โทรมเลยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำทั้งคัน เครื่องเสียง เอ็ม พี สาม กระจกไฟฟ้าใช้งานไฟฟ้านะคะ ปรับได้ทั้งคันเลยค่ะ เครื่องเกียร์ดี ขับขี่ทางไกลได้สบาย หายห่วงเรื่องความร้อนนะคะ รถคันนี้อัตราเร่งดีนะคะ ไม่อืดไม่ควันน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะคะ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะคะ รถคันนี้สีขาวสวยทั้งคันมาพร้อมล้อแม็กเดิมสวยงามมากเลยค่ะ คันนี้เสนอขายอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาพูดคุยต่อรองหน้างานได้นะคะ สนใจดูรถได้นะคะที่นวมินทร์กทม เล่มเอกสารชุดโอนพร้อมค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า ค่ะ สะดวกดูรถได้ทุกเวลานะคะ นัดดูนัดลองได้เลยค่ะ คลิปหน้าขนมมีรถอะไรมาแนะนำฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ขนมด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ